วิธีเอารถพ่วงต่อกันเนาะ <coughs> เวลาเพิ่นเอาหางเสียบเพิ่นเสียบจังใดเนาะนี่เนาะ เพิ่นสิจอดอยู่คันไผคันมันนี่ครับช่วงนี้เนาะเพิ่นเห็นบ่ เพิ่น อันนั้นแม่เนี่ยครับนี่แม่เอิ้นเขาฮ้องแม่เนาะ แม่สิมาลากเอาลูกเนาะ นี่ก็เอิ้นลูกครับนี่ อีกสักพักเวลามันสิมาเอาลูกมันเฮ็ดจังไดครับ เขาสิเสียบเขานี่แหละครับเนี่ย มาแล้วครับแม่เริ่มมาละ จะเอาลูกเข้าได้ยังไงมาดูวิธีกันครับ จะเซียนขนาดไหนวิธีเขาเอาลูกเข้าเนาะนี่แม่กำลังถอยเข้ามานะครับ ถอยยาวมายาวมายาวมานี่ครับ เห็นไหม จะเสียบตรงไหม รอดูรอดู รอดูเลยครับนี่ โอ้โหแม่นจังเลยเนาะนี่แหละ เขาว่า เซียนเลยแหละครับนี่เนาะ ครั้งเดียวจบเลยครับ ง่ายมากเลยครับนี่เวลาโอ้ยนี่เขาเรียกว่าคนขับฝีมือเนาะ เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งเขาจะลงมาต่อไฮดรอลิกครับเห็นไหมเห็นไหม เขาจะมาลงต่อไฮดรอลิกเข้าไป
เห็นไหมสร้างคอนเทนต์เหรอ
ถูกต้องนะครับ นี่ก็เรียกว่ามืออาชีพนะครับนี่นะ ขับทุกวันไม่เซียนก็ไม่ได้ต้องเซียนหน่อยนะ เห็นไหม เสียบปั๊บเดียวเรียบร้อยเลย
สร้างคอนเทนต์มา
ถูกต้องนะครับ เห็นไหม ลมเริ่มเข้าแล้วมาลูดปูดป้าดแล้วครับนี่ เห็นไหม แป๊บเดียวเสร็จเลย นี่เขาเรียกว่ามืออาชีพเนาะ ครับขอบคุณมากครับ